เราไปติดตามนะคะสถานการณ์จากคุณเบญจลักษณ์เจริญศักดิ์ที่ตอนนี้ก็เกาะติดอยู่ในพื้นที่ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายแล้วค่ะไปวิดีโอคอลกับคุณเบญจลักษณ์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเชิญครับ
สวัสดี สวัสดีค่ะคุณกนกนวลคุณพงศธรคะ
ค่ะสถานการณ์ตอนนี้ล่าสุดเป็นยังไงบ้างคะคุณเบญจลักษณ์
ครับ
สถานการณ์ล่าสุดตอนนี้นะคะเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาก่อนที่ดิฉันจะมีการวิดีโอคอลเนี่ยค่ะมีทางในส่วนของเจ้าหน้าที่ตชดค่ะได้มาเปิดเผยข้อมูลในส่วนเบื้องต้นที่บริเวณจุดที่พบว่าเป็นปล่องบนภูเขาอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็คือณตอนนี้ค่ะเจ้าหน้าที่พยายามกำลังลำเลียงนะคะอาหาร เพื่อที่จะหวังที่จะหย่อนลงไปภายในปล่องปล่องภูเขาตรงนั้นเนี่ยนะคะ
ค่ะ
อืม
ซึ่งเมื่อตะกี้ค่ะก็เป็นถือว่าเป็นเป็นข่าวข่าวที่ดีนะคะที่มีการมาแจ้งกับทางหน่วยบัญชาการที่อยู่ด้านหลังของดิฉันตรงนี้ค่ะ
ครับ ครับปล่องตรงนี้คือทางเข้าออกทางใหม่ที่ทางกรมทรัพยากรธรณีมีการแถลงข่าวไปก่อนหน้านี้ถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้องค่ะ
อืม
แสดงว่าเฮลิคอปเตอร์ตอนนี้ก็สามารถทำงานได้ปกติใช่ไหมคะแม้ว่าฝนจะตกลงมาอย่างต่อเนื่องอะค่ะ
ณตอนนี้นะคะดิฉันอยู่ที่บริเวณทางเข้าถ้ำไม่ไม่เห็นไม่เห็นภาพของเฮลิคอปเตอร์ขึ้นนะคะแต่ว่า
ครับ
ข้อมูลก่อนหน้านี้ที่ดิฉันคุยกับเจ้าหน้าที่แล้วก็เจ้าหน้าที่มีการเดินเท้าค่ะเดินเท้าเข้าไปภายในพื้นที่บริเวณนั้น
อืม ค่ะ
อ๋ออ๋อคือมีเจ้าหน้าที่เข้าไปในโพรงที่พบใหม่แล้วนะตอนนี้ถูกไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะมีการเดินเท้าเข้าไปแต่ฉันไม่แน่ใจนะคะเพราะว่า สังเกตอยู่ณจุดนี้ดิฉันไม่เห็นไม่เห็นการบินขึ้นของเฮลิคอปเตอร์เพราะว่าสภาพอากาศนะตอนนี้ค่ะอย่างที่บอกไปยังคงปิด
อืม ครับ
ฝนยังณตอนนี้ณตอนนี้ยังมีเม็ดฝนที่โปรยปลายลงมาต่อเนื่องเลยค่ะ
ครับคุณเบญจลักษณ์ครับแล้วอย่างพวกเรื่องของหุ่นยนต์ อาร์ โอ วี แล้วก็โดรนที่นำมาใช้ของทางพระจอมเกล้าพระนครเหนือเนี่ยณตอนนี้มีการใช้งานหรือยังครับ
ตอนนี้ยังค่ะเพราะว่าตั้งแต่เมื่อทั้งหุ่นยนต์ทั้งหุ่นยนต์มาถึงแล้วก็โดรนมาถึงนะคะ
ครับ
ในส่วนของที่เป็นคณะอาจารย์นะคะที่นำมาก็ได้มีการเข้าประชุมหารือกับทางหน่วยศูนย์บัญชาการเนี่ยนะคะซึ่งก็ตอนนี้ยังไม่ได้ข้อสรุปว่าจะมีการใช้ เครื่องมือนี้หรือไม่เพราะว่ายังไงก็ตามนะคะก็ต้องรอหน่วยหลักที่เข้าไปนั่นก็คือหน่วยซีลว่าเขาต้องการร้องขออุปกรณ์หรืออะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าแต่ณตอนนี้ยังไม่มีการเริ่มการใช้งานอุปกรณ์เหล่านั้นค่ะ
ค่ะสถานการณ์น้ำภายในถ้ำตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ส, สถานการณ์น้ำตอนนี้เท่าที่ทราบนะคะก็ คือ ฝนเติมเติมต่อเนื่อง
ครับ
แต่เจ้าหน้าที่เองก็พยายามสู้ด้วยการสูบออกต่อเนื่องเช่นกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืมตอนนี้คุณเบญจลักษณ์อยู่ตรงส่วนไหนครับแถวแถวหน้าถ้ำหรือเปล่าฮะ
เปล่าค่ะตอนนี้อยู่บริเวณหน้าศูนย์เอ่อเป็นศูนย์บัญชาการนะคะเพราะว่าเอ่อณตอนนี้แม้ว่าหลายๆเครือข่ายจะมาติดตั้งแล้วแต่ก็ยังไม่เสถียรนะคะในส่วนของเครือข่ายอินเทอร์เน็ตถ้าบริเวณส่วนหน้าถ้ำสัญญาณจะนิ่งสนิทเลยค่ะ
อืม ครับ เออ อ๋อตรงนั้นคือสัญญาณนี่ถือว่าแย่มากต้องพยายามหาช่องทางสัญญาณใช่ไหมฮะแล้วบรรยากาศ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
โดยรอบศูนย์ปฏิบัติการตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
โดยรอบนะคะก็อย่างวันนี้วันนี้ก็ในส่วนของทางมทหนึ่งก็ยังคงอยู่สั่งการที่นี่ในส่วนของทางรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขานก็ได้เดินทางมาสมทบกำลังด้วยอีกส่วนหนึ่งเจ้าหน้าที่ทหารเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยหลายหน่วยงานค่ะที่ระดมกำลังกันเข้ามาที่นี่เพื่อช่วยกันคนละแรงสองแรงค่ะ
อืม ครับ อืม ครับ
ค่ะ ตอนนี้ท่านอนุพงศ์ออกมาจากภายในถ้ำหรือยังคะ หลังจากที่เข้าไปสำรวจนะคะ
ตอน ตอนนี้ออกมาแล้วค่ะตอนนี้ท่านอนุพงศ์อยู่ภายในศูนย์บัญชาการ อยู่ระหว่างการประชุมหารือกับเจ้าหน้าที่ค่ะ
อืมมีการเปิดเผยข้อมูลอะไรเพิ่มเติมจากท่านอนุพงศ์ไหมครับ
ค่ะ
ตอนนี้ไม่มีนะคะตอนนี้ยังไม่มีการเปิดเผยข้อมูลอย่างเป็นทางการใดๆเพราะว่าในเบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่บอกว่า คงต้องรอประเมินในช่วงเย็นของวันนี้อีกครั้งหนึ่งว่า ประเมินจากการเข้าไปปฏิบัติของหน่วยซีลว่าเข้าไปได้แค่ไหนดำเนินการได้แค่ไหนอะไรอย่างก็อาจจะมีการให้สัมภาษณ์หรือให้ข้อมูลที่ตรงกันของทางหน่วยบัญชาการค่ะ
ครับได้ครับขอบคุณคุณเบญจลักษณ์นะครับถ้ามีความคืบหน้าเพิ่มเติมเดี๋ยวเราติดต่อกลับไปนะครับ
ยินดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับคุณเบญจลักษณ์เจริญศักดิ์ผู้สื่อข่าวของเราก็เกาะติดสถานการณ์อยู่ที่ถ้ำหลวงเชียงรายนะครับเกาะติดทุกสถานการณ์ถ้ามีความคืบหน้าเรื่องไหนเพิ่มเติมก็จะรีบรายงานเข้ามาให้เราได้รับทราบโดยทันที
ค่ะ อืม ค่ะ อย่างล่าสุดก็มีข่าวดีแล้วที่คุณเบญจลักษณ์ได้มีการเปิดเผยเมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่ามีการพบปล่อง
นะครับ ครับ
ซึ่งปล่องนี้แหละค่ะคาดว่าจะเป็นทางออกใหม่ ซึ่งก็สอดคล้องกับที่ทางธรณีเขาได้มีการแถลงข่าวแล้วก็อาจจะเป็นมีการเอาเสบียงต่างๆส่งเข้าไปในปล่องนี้ได้
อืม ครับ
อาจจะเป็นการช่วยเหลือน้องๆได้อีกหนทางหนึ่งด้วย ตอนนี้ก็ส่งกำลังใจแล้วก็แรงเชียร์ให้กับเจ้าหน้าที่ฮีโร่ที่อยู่ในพื้นที่ด้วยนะคะ
ครับ
คราวนี้ค่ะเราไปสรุปภารกิจของเจ้าหน้าที่กันค่ะ หลังจากช่วงเที่ยงที่ผ่านมา โดยทีมค้นหาก็ยังทำงานอย่างต่อเนื่อง อย่างหน่วยซิลนะคะก็เข้าไปตั้งแต่ช่วงเวลา หกนาฬิกาของเมื่อเช้าที่ผ่านมา ตอนนี้ก็คงยังปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง แต่ว่ายังไม่ได้รับรายงานล่าสุดนะคะว่าตอนนี้อยู่ที่ไหน อย่างที่เราได้มีการรายงานไปในช่วงเที่ยงค่ะ บริเวณปากถ้ำ เจ้าหน้าที่ได้มีการตั้งกองปฏิบัติการค้นหา ซึ่งหากเดินเข้าไปก็จะพบจุดกับที่เด็กๆได้มีการจอดรถจักรยานยนต์จอดรถจักรยานเอาไว้นะคะ ถัดมาอีกนิดหน่อยค่ะ ก็จะมีการพบทั้งรองเท้าแล้วก็กระเป๋าของเด็กๆ แต่ว่าปัญหาและก็อุปสรรคของเจ้าหน้าที่ตอนนี้ก็คือเรื่องของน้ำค่ะ เพราะว่าฝนที่ตกลงมาเติมอย่างต่อเนื่องนะคะ น้ำบริเวณทางเข้าถ้ำถ้าเกิดว่าไม่มีฝนตกลงมา ก็จะลึกราวๆ ห้า เมตรค่ะ แต่ถ้าเกิดว่ามีฝนตกลงมาน้ำก็จะสูงขึ้นถึง เจ็ด เมตรนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดถัดไปจากจุดน้ำลึกก็จะเป็นห้องโถงในถ้ำ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็เจอร่องรอยของเด็กๆ ก็คือมีรอยมือแล้วก็รอยเท้า แต่ว่าจุดนั้นจุดแรกก็ยังไม่เจอตัวเด็กๆนะคะ โดยถัดไปจากห้องโถงที่ถือว่าเป็นห้องที่มืดและก็คดเคี้ยว ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็เชื่อว่าเด็กๆน่าจะหลบอยู่ในจุดนี้ แต่การไปถึงจุดนั้นได้ก็ต้องใช้ระยะเวลาที่เดินทางเนี่ยพอสมควรเลย เพราะว่าบางจุดค่อนข้างที่จะคดเคี้ยว แล้วก็มีน้ำท่วมขัง ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นอุปสรรคสำคัญของเจ้าหน้าที่นะคะ ต่อมาค่ะเวลา สองโมงสิบเจ็ดนาทีนะคะ เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา ภายในถ้ำหลวงหน่วยซิลก็มีการปฏิบัติภารกิจค้นหาน้องๆค่อนข้างที่จะทุลักทุเลพอสมควรค่ะแต่ว่ามีรายงานล่าสุดก็คือหน่วยซีลใกล้จะถึงพัทยาบีชแล้วนะคะซึ่งเป็นเป้าหมายของวันนี้แต่ว่าพื้นที่บางแห่งในถ้ำอย่างที่เห็นค่ะคือมีภาวะโคลนดูดนะคะระดับน้ำก็อยู่ในขั้นที่วิกฤตน้ำก็ยังคงเพิ่มสูงขึ้นอยู่เรื่อยๆค่ะเนื่องจากว่าภายในถ้ำนะคะยังมีตาน้ำขนาดใหญ่จำนวนหลายตาซึ่งตอนนี้ก็มีการเดินเครื่องสูบน้ำเพื่อเร่งระบายน้ำออกอย่างเร่งด่วนแล้วแต่ว่าพอมาถึงจุดบริเวณนี้ก็ยังไม่พบตัวน้องๆแต่อย่างใดนะคะส่วนเมื่อเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาที่ผ่านมาค่ะอย่างที่เราเห็นในภาพนะคะเจ้าหน้าที่ก็พบเพียงรอยเท้าแล้วก็รอยมือของน้องๆแต่ก็ยังไม่พบตัวจึงได้มีการเดินเท้าเข้าไปอีกจุดหนึ่งซึ่งก็เป็นทางแยกออกไปโดยทางเจ้าหน้าที่ก็ยังไม่ละความพยายามนะคะและเชื่อว่าเด็กๆอาจจะหลบอยู่ในโถงพื้นต่ำซึ่งในถ้ำก็ยังมีโถงพื้นต่ำอีกหลายจุดที่น้ำไม่ท่วมซึ่งเรื่องนี้ก็สอดคล้องกับที่ทางทรัพยากรธรณีเขาได้มีการแถลงข่าวไปเมื่อช่วงบ่ายบอกว่าโถงห้องใหญ่ๆนี้อาจจะมีหลายทิศหลายทางนะคะซึ่งน้องเนี่ยอาจจะอยู่ทางทิศใต้ของโถงก็เป็นไปได้ซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่ก็กำลังค้นหาอยู่ค่ะซึ่งในช่วงเย็นวันนี้นะคะชุดค้นหาจะกลับออกมาเพื่อจะมีการประเมินสถานการณ์อีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ
ก็จะมีเรื่องราวของโถงนะฮะที่จะแยกตัวออกไปก็พยายามที่จะเชื่อมโยง
ค่ะ อืม
โถงเหล่านั้นเนี่ยเพื่อจะตามหาทั้ง สิบสาม ชีวิตที่ยังคงติดค้างอยู่ภายในถ้ำให้ได้สำเร็จนะครับแต่ว่าอุปสรรคก็คือเรื่องของปริมาณน้ำนั่นเอง
อืม
มีรายงานล่าสุดเข้ามานะครับจากใน Facebook Live โดยคุณศิวนาถบอกว่าช่วง สิบหกนาฬิกาที่ผ่านมาเนี่ยมีการรับแจ้งว่า จากในถ้ำนะครับอีกห้าร้อยเมตรระดับน้ำกำลังเพิ่มสูงขึ้นแล้วน้ำก็กำลังจะถึงห้องโถงที่สามด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นอีกหนึ่งอุปสรรคที่เจ้าหน้าที่ยังคงต้องพบเจอในการช่วยเหลือน้องๆกันต่อไปนะครับ
ดูรายการสดช่อง นิว สิบแปด พร้อมกันได้ทุกช่องทางดังต่อไปนี้ หรือดูรับชมย้อนหลังได้ที่ Daily Motion และ YouTube New สิบแปด อย่าลืมกด Subscribe YouTube ช่อง New สิบแปด เพื่อติดตามข่าวสารตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง